ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ก็อยากจะพูดจากันเรื่องความดี ความดีนะซื้อไม่ได้ แต่สามารถสร้างขึ้นได้ จากคุณงามความดี ต่างๆ จึงได้มีโอกาสหยิบเนื้อหาสาระของการดำเนินชีวิตของเรา ในแนวทางพระรัตนตรัย จึงได้พิจารณาเรื่อง ความดีและก็ความร้าย หรือสิ่งที่เป็นสัมมาหรือมิจฉาทิฏฐิต่างๆ หรือบาปบุญ ก็นำมาเปรียบเทียบต่างๆของการที่ใช้ชีวิต แนวทางสัมมาทิฏฐิกันด้วย พร้อมทั้งประกอบการได้เรียนรู้การพัฒนาตนต่างๆ เราได้ยินได้ฟัง จาก สังคมมีการพูดจากันกว้างขวาง ในเรื่องการเบียดเบียนกัน การเบียดเบียนกันนั้นหมายถึงการผิดศีลธรรมผิดต่อ คุณงามความดี เหตุจากการที่มีการเบียดเบียนกัน เป้าหมายจากความเบียดเบียนกันนั้นเราจะเห็นในกระแสโลก จะหลงไปสู่การใช้การกระทำกัน แต่ถ้าหากว่าเรามีการพิจารณาชีวิตมีปู่ย่าตายายต่างๆของเรา ที่มีชีวิตร่วมกับเรา ในอดีตนั้น เวลานี้ท่านก็ล้มตายกันไป มากมายหลายรุ่นต่อหลายรุ่น สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุอย่างยิ่งที่เราจะได้เห็นสิ่งที่มีการประกอบการใช้ชีวิต เหลือไว้อะไรบ้าง เท่าที่เราดูกันจริงๆแล้วเราจะเห็นเหลือตำนาน การใช้ชีวิตที่มีความดีและก็ความไม่ดี มีการพูดจากันในวงแคบๆสั้นๆแล้วก็ลืมกันไป แต่สิ่งที่สามารถเห็นความรู้สึก จากเราสืบทอดนะสู่บรรพบุรุษ สู่ลูกสู่หลานนั้น เราจะเห็นสิ่งต่างๆนั้นมีการขาดตกบกพร่อง การใช้ชีวิต ขาดความอบอุ่นขาดสิ่งที่มียึดเหนี่ยวทางใจ เราห่วงใยเราก็ไม่สามารถที่จะไปควบคุมบังคับบัญชาได้ ถ้าเราต้องล้มหายตายจากไปเสียก่อนแล้ว สิ่งเหล่านี้จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องปลูกฝัง พวกเราให้มีจิตสำนึกอันดีต่อกัน ถ้าเรามีจิตสำนึกอันดีต่อกันโลกสังคมก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุข มีความปลอดภัยมีหมู่ญาติกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ถ้าเราไม่คำนึงสิ่งที่เป็นความดีแล้วก็คิดแต่เรื่องการสร้าง วัตถุปัจจัยภายนอก ไม่ได้น้อมสิ่งที่เป็นอริยทรัพย์ภายในของเรา เราก็จะไม่ได้อะไรชีวิตช่างสั้นนักไม่หมายไม่ได้มี การยึดการนำชีวิตของเราให้มีความยาวนานไปได้ เราจะเห็นวิถีมนุษย์เราบางท่านหลายท่านก็มีโอกาสนะจบชีวิตลงด้วยยาววัย ก่อนวัยอันควรก็มีกันมากมาย ชีวิตมนุษย์เราบางทีไม่ได้คาดหวังจะอยู่ยาวนานก็เกิดอยู่ยาวนาน แต่การที่จะเสียชีวิตเร็วหรือจะอยู่ยาวนานนั้น ก็ต้องพิจารณาเรื่อง การจะใช้ชีวิตอย่างไรของเราให้มีสั่งสมไปด้วยคุณงามความดี เพราะความดีนั้นเราซื้อหาด้วยปัจจัยแลกเปลี่ยนนั้นไม่ได้ แต่เราจะต้องมีการกระทำให้เกิดความดี จากการกระทำของเรา ความซื่อสัตย์ความมีเมตตา ความสำนึกในความกตัญญู ความมีระเบียบวินัยต่างๆก็จะบันดาลให้เรานั้นสั่งสมไปด้วยความดีงาม เหตุจากความดีงามก็จะนำไปให้เรา มีการฝึกฝนตามพระธรรมคำสอนไปด้วย ถ้าเราไม่ทิฏฐิตัวตนว่าเรานั้น นะเป็นผู้ที่ฉลาดเป็นผู้ที่มีโอกาสเป็นผู้ที่สูงส่งเกินไป เราก็จะมีการพิจารณาพระธรรมคำสอน เพื่อจะใช้ชีวิตของเราด้วยความพอดีได้ เหตุจากความพอดี ก็จะมีความปลอดภัย ถ้าเรา ไม่ใช้ความพอดี ชีวิตเราก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อย และพบกับความสูญเปล่าของชีวิต โดยที่เกิดมาทั้งทีนั้น ควรจะสร้างประโยชน์สร้างความดี นะให้เกิดขึ้นฝังไปไว้ในใจของเรา ให้เกิดตำนานชีวิตสืบลูกสืบหลานของเรา เหล่านี้นะ จะซื้อหาด้วยปัจจัยสี่ภายนอก เพื่อจะให้ เกิดความดีนั้น ไม่ได้ แต่เหตุปัจจัยสี่นั้นสามารถมาบริหารหน้าที่ของเราได้เท่านั้นเอง เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ผู้ที่มีการเรียนรู้พระธรรมคำสอน ก็จะมีการไต่ตรองทบทวนหน้าที่ในการทำหน้าที่ในกระแสโลก ที่จะใช้ชีวิตในหน้าที่ของเรา นะแล้วก็ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนั่นหมายถึงความดีก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตไม่เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เกิดแต่ประโยชน์ตนทางเดียว นะไม่นำไปเกิดประโยชน์ท่านนั่นหมายถึงเราต้องไต่ตรองให้ดี ว่าเรานั้น ไม่ได้สั่งสมความดี ให้กับสิ่งที่เกิดบุญและบารมีได้ จึงจำเป็นที่จะใช้ชีวิตในสังคมนั้นก็จะต้องสร้าง ความดีงาม ให้ต่อกันและกัน นะสร้างจิตใจที่ปรารถนาดีให้กัน เสียสละเวลาทางกายทางวาจาทางใจของเรา เพื่อจะให้เกิดความรู้ความเข้าใจเป็นแนวทาง ของการที่ต้องสร้างบุญสร้างบารมี สร้างความดีงามกัน ความดีงามเนี่ยเราเคยได้ยินนะบางทีบางบางคนก็ บางท่านนะฮะ ก็มีโอกาสได้ยินได้ฟังว่าซื้อได้ นะซื้อบุญซื้อกุศลได้ ซื้อสิ่งที่เป็นนามธรรมก็ซื้อได้ แต่ในความรู้สึกของพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่นั้น จะเห็นว่าความดีนั้นจะต้องมีการกระทำนะเพื่อจะเข้าถึงกระแสแห่งความดีแล้วเกิดความเป็นปกติกัน ด้วยเหตุเหล่านี้จึงได้มีโอกาสพิจารณาชีวิต พวกเรา ถ้าเรายึดกระแสโลก นะขาดเหตุขาดผลขาดการพิจารณาแนวทางของชีวิต มีแต่ความโลภมีแต่ความโกรธมีแต่ความหลงยึดมั่นถือมั่น ก็เป็นเหตุทำให้เรานั้นหลงไปในกระแสโลก หลงไปทางตาที่ได้เห็น หลงไปทางเสียงที่ได้ยิน แล้วก็หลงไปสู่การยึดมั่นถือมั่นในกระแสโลก ว่าเรานั้น เป็นนู่นเป็นนี่เป็นผู้มีโอกาสเป็นผู้ชนะต่างๆคำว่าผู้ชนะในกระแสโลก ไม่จีรังยั่งยืน ด้วยเหตุของความไม่จีรังยั่งยืนนั้น ก็จะทำให้เป็นผลอย่างยิ่ง ทำให้ขาดตกบกพร่อง ในส่วนที่จะสืบทอด การพัฒนาชีวิตให้เกิดความสง่างามกันได้ จากประสบการณ์ชีวิตผู้พูดเองนั้นก็เป็นผู้สูงวัย คำว่าสูงวัยก็หมายถึงเป็นผู้ที่เป็นวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ของเรานั่นเอง สิ่งที่เราจะทำความดีนั้น เราจะเหลือไว้หรือจะหมดไปกับความอยากของเรา ถ้าจะให้เหลือเป็นตำนานไว้ เราก็ต้องสร้างรูปแบบทางกายทางวาจาทางใจของเรา เพื่อจะมีเส้นทางแห่งคุณธรรมความดี แล้วก็กระทำความดีต่างๆ เพื่อจะให้เกิดประโยชน์ตนแล้วก็ประโยชน์ท่าน ทั้งภายนอกภายในตัวเราเองด้วย สมัยใหม่โลกเจริญเราจะเห็นภาวะของโลกซึ่งมีการเบียดเบียน ด้วยเทคนิคต่างๆกันมากมาย แข่งขันเบียดเบียนประทุษร้ายกันเอารัดเอาเปรียบกัน ก็มีมากมายในยุคสมัยใหม่ เป็นเหตุทำให้เกิดความเหือดแห้งแห้งแล้งมีแต่ความทุกข์ความเศร้าหมอง ต่อกันและกัน วันและเวลานั้นช่างรวดเร็วว่องไว เราใช้ชีวิตด้วยความประมาทเราก็จะได้แต่ความว่างเปล่า ความสูญเปล่าแห่งชีวิตพวกเรา เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่รัก สันโดษรักสงบรักความดี ก็ต้องใช้ความเพียรที่จะสร้างความดี ให้เกิดขึ้นทั้งกายวาจาใจของเรา ถ้าเราไม่กระทำนะความค้านความต่อแย่ง การแตกแยก หรือการต่อต้านต่างๆก็จะอยู่ในใจของเรา ทำให้เราถือตัวถือตน แล้วก็เสียโอกาสอันดีจนกระทั่งหมดเวลาของชีวิตไป เพราะนั้นพวกเรามีโอกาสได้ทบทวนไตร่ตรองการดำเนินชีวิตของเรา เรามีภารกิจประจำเนี่ยก็จะมีงาน พบปะงานกิจกรรมในหน้าที่ งานสูญเสียชีวิตงานครบรอบสูญเสียชีวิตงานบวชงานศึกษาพระธรรม ก็กิจกรรมก็จะซ้ำๆกัน เราจะเห็นว่าพวกเราที่ใช้ชีวิตในกระแสโลกอย่างนี้ ก็จะมีเรื่อง คล้ายคลึงกัน แล้วกิจกรรมยุคใหม่ก็จะตรงตรงกันไปเสียหมด เนี่ยวันที่หนึ่งก็หนึ่งเหมือนกัน เนี่ยอาทิตย์หนึ่งมีเดือนหนึ่งมีสี่อาทิตย์ก็จะใช้อาทิตย์ ตรงตรงกัน นี่ก็เป็นเหตุอย่างยิ่งทำให้เรา ไม่สามารถที่จะสร้างความดี พร้อมๆกันไป แต่เราสามารถที่จะ เปิดเผยเลือกสรรที่จะประกอบสัมมาคารวะส่งเสริมสังคมกัน ให้มีความรู้สึกสำคัญทุกๆเรื่อง แต่เราใช้วิธีการนะบอกกล่าว นะหรือชี้นำสิ่งที่เป็นการเวลา ซึ่ง เราก็ทราบทุกคนก็ปรารถนาดีต่อกัน แต่ความปรารถนาดีต่อกันถ้าหากว่าเรามีภารกิจมาก หนึ่งวันเนี่ยเรามีงานสังคม เกินสองที่ ต่างจังหวัดต่างเมือง เราอาจจะไม่มีเวลาวิ่งนะวิ่งไม่ทัน จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องสร้างสังคม ให้เกิดสังคมขึ้น ให้สังคมต่างๆเหล่านี้ ก็จะมีประโยชน์ร่วมกัน นะคนอยู่ต่างเมืองต่างจังหวัดต่างถิ่น ก็สามารถเป็นตัวแทนกลุ่มตัวแทนสังคมไป สมัยใหม่ก็เห็นกันมากมายนะจัดรุ่นกันก็ในรุ่นก็จะมี ไปร่วมกิจกรรมนะในงานสังคม เป็นตัวแทนให้กันและกัน นั่นหมายถึงการที่สร้างแนวความดีงามให้กัน แลกเปลี่ยนความรู้สึก แลกเปลี่ยนสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์แนวทาง เรื่องทานเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญากัน นั้นบุญนะหรือความดีนั้น เราจะซื้อหานั้น ก็ไม่ได้เราจะต้องสร้างใจ ของตัวเราเองให้เกิดขึ้น และให้ความสำคัญทางใจ พอเราสร้างความสำคัญทางใจ เราก็จะมีโอกาส นะ โอกาสทีเดียวนะที่เรา จะสามารถ นะรักษาประพฤติปฏิบัติตน นะเป็นผู้ที่ แก้ไขหรือก็ทำให้เกิดความดีขึ้น ในจิตในใจของเราเองได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา มีการพัฒนาการ นะมีการเรียนรู้ และก็มีความเข้าใจ ในฐานของทานศีลสมาธิปัญญานั้น ก็ทำให้เราหยิบทีละเนื้อเพื่อจะสร้างความเพียร ให้เกิดความดีขึ้นไปไว้ในใจของเรา เพราะจิตใจของเราสั่งสมคุณงามความดีนั้น เราไม่ต้องให้ สังคมได้เห็นก็ได้ แต่เรานั้น สร้างจนเกิดความมั่นใจในใจ จนเกิดขึ้นในใจของเรา จนเกิดความเป็นปกติของการที่จะทำความดี โดยที่ไม่หวั่นไหว นะ นั่นหมายถึงเรามีความเพียร จึงได้พบได้เจอ ความจริงในใจของเราได้ แล้วก็เชื่อมั่นเหมือนกันถ้าผู้หนึ่งผู้ใด นะหรือสังคมพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ ใช้ชีวิตในกระแสโลกการครองเรือนกัน ก็จะไม่เบียดเบียนกันในเรื่องหน้าที่ต่างๆใช้ความดีงามใช้ความเมตตา ใช้ความเสียสละ ใช้การเกื้อกูลดูแลซึ่งกันและกันเป็นหลัก ก็จะทำให้ ในจิตในใจนั้น ครองไปด้วยความดีงามได้ นะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งอัศจรรย์เหลือเกิน นะที่เราจะได้ยินได้ฟัง กันอยู่เสมอว่า ความดีนั้น ซื้อไม่ได้ หรือเราจะสร้างความสำเร็จในเรื่องจิตใจ ที่เกาะติดกับความดีนั้นเราก็ซื้อไม่ได้ แต่เราสามารถสร้างได้จากใช้ ธรรมชาติของชีวิตในการที่จะพูดจะทำ จะคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็เป็นเรื่องดีงาม เป็นเรื่องประกอบไปด้วยทานศีลสมาธิปัญญา และประกอบไปด้วยความทุกข์ที่เราต้องเกิดมาใช้ชีวิตร่วมกัน ในวิถีชาวโลก เราก็เกิดมาเป็นเด็กเหมือนกันเกิดมาเป็นคน เยาว์วัยเหมือนกัน แล้วก็ใช้ชีวิตการครองเรือนมีทุกข์มีสุขมีร้อน มีถูกใจไม่ถูกใจ นะเหมือนเหมือนกัน จึงต้องมีการสู่ วิธีการแก้ไข ในทางใจของเราไม่ให้ทุกข์ไม่ให้เกิดความเศร้าหมอง ไม่ให้มีความ แต่เรียกหดหู่เศร้าหมอง เมื่อมีการเสียไปเมื่อมีการได้มา และทำให้เรา เข้าถึงตัวตนของเรา ความดีเนี่ยมันสร้างได้ทุกวันนะเรายิ้มแย้มแจ่มใส นะทำหน้าที่การใช้ชีวิตประจำวันของเรา การกินการอยู่การทำหน้าที่ต่างๆ ด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะกัน ก็ทำให้ชีวิตของเราอยู่รอดปลอดภัยนะ เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายที่ มีโอกาสเรียนรู้นะ เรียนรู้พระธรรมคำสอนเนี่ย ก็จะเข้าใจเรื่องการสร้าง ความดี โดยไม่ต้องเสียปัจจัยสี่ด้วยซ้ำไป แต่บุคคลที่สั่งสมความดีงามไปแล้ว เขาก็จะมีความตั้งใจอยากจะเสียสละอยากจะเกื้อกูล อยากจะสร้างประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านกัน แต่ก็แสนยากนะคนยุคใหม่ๆก็ไม่ได้เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ สาเหตุใหญ่ที่ไม่นิยม เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ นั่นหมายถึงถูกครอบงำในกระแสโลก จนหมดโอกาสที่จะเชื่อมั่น ว่าบาปบุญคุณโทษนั้น มีผลอย่างยิ่งของการที่เราจะสั่งสมเส้นทาง ของชีวิตพวกเรากัน จำเป็นที่เราจะต้องเก็บรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ เพื่อจะให้มีการพัฒนา สืบลูกสืบหลานกัน นะแต่ละวันเนี่ยเราก็ได้เห็นความไม่เที่ยงความแปรปรวน ความผันผวนของกระแสโลก มีแต่ความริษยามีแต่ธรรมชาติซึ่งแปรปรวนไป ผู้คนสังคม ก็เหินห่างกันมาก ไม่ได้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันเหมือนสมัยอดีต เพราะฉะนั้นจากผล จากที่เราได้น้อมดู อดีตที่มีความอบอุ่นกัน มีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน นะมากมาย แต่ยุคปัจจุบันสูญหายไป จึงได้จัดหาจัดซื้อความสุข การซื้อความสุข ไม่ได้หมายถึงเราจะได้ความดีงามอะไร แต่ถ้าเราเรา เรียก มอบหมายหรือส่งเสริม นั่นหมายถึงเราไม่ได้ซื้อเราส่งเสริมพฤติกรรมความดีงามเฉยๆก็เป็นบุญเป็นบารมีเป็นการสร้างความดีได้เช่นกัน นะเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย นะต้องพยายามที่จะประพฤติปฏิบัติตนให้เกิดความดีขึ้น เพราะเหตุจากความดีนั้นไม่สามารถที่จะซื้อจะขาย จะแลกเปลี่ยนกันได้ นะเพราะฉะนั้นสำคัญอย่างยิ่งเป็นเครื่องตักเตือนตัวเราเองกัน นะเพราะฉะนั้นก็สมควรกับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญา กันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ